กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ช่วงวันที่ 20-24 มิถุนายน ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ทะเลคลื่นสูง ขณะที่กทมมีฝนเล็กน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2564 ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2564 โดยระบุว่าช่วงวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 มิถุนายน 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดน้อยลงสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงนะคะ ส่วนในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังปานกลางโดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนในช่วงวันที่ 20-24 มิถุนายน 2564 ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ประชาชนติดตามการพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ